วันที่ 24 กันยายน ปี 1948 โซอิจิโร่ ฮอนด้าในวัย 41 ปี ก่อตั้งบริษัทฮอนด้ามอเตอร์ขึ้นในเมืองฮามามัตสึด้วยเงินทุน 1 ล้านเยน โดยมีพนักงานทั้งหมด 34 คนทำงานร่วมกันในโรงงานเล็กๆ ผลิตภัณฑ์หลักของบริษัทคือเครื่องยนต์เสริมสำหรับรถจักรยาน ที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายในญี่ปุ่น ในเดือนสิงหาคมปี 1949 รถจักรยานยนต์เต็มรูปแบบคันแรกของ Honda ถูกผลิตขึ้นในชื่อ Honda Dream D-Type มาพร้อมเครื่องยนต์ 2 จังหวะ 98 cc 3 แรงม้า และเป็นรถจักรยานยนต์รุ่นแรกในซีรีส์ของ Honda ที่ใช้ชื่อว่า Dream D-Type ซึ่งนับเป็นหนึ่งในความสำเร็จครั้งสำคัญ ในการผลิตรถจักรยานยนต์ของบริษัท ที่ราวกับความฝันที่เป็นจริงสำหรับโซอิจิโร่ ฮอนด้า ในเดือนตุลาคมปีเดียวกันนั้นเอง ทาเคโอะ ฟูจิซาวะ ได้เข้ามาร่วมงานกับบริษัทฮอนด้าในตำแหน่งกรรมการผู้จัดการ เพื่อช่วยดูแลด้านการเงิน เสริมความแข็งแกร่งให้กับการตลาดที่อ่อนแอของบริ